สวัสดีครับผมอยู่กับพ่อบ้านเล่นเกมนะครับวันนี้ เรามาเล่น Little Big Snake กันนะครับ เออเป็น งู เฟรนช์ฟรายนะครับว่าจะได้ไปถึงไหนครับงูเฟรนช์ฟรายเรา ไปครับหนีกันนะครับ เดี๋ยวไล่ไปเรื่อยๆนะครับนี่ครับ โอเคสวยครับ อืมผมหักเอ้าเขาก็โดนโหเสียดายจังเลย ใช้ชีวิตพิเศษไปครับเรา เสียดายเสียดาย ผมเล่นไม่ค่อยเก่งนะครับแต่มันสนุกดีอยากแคสเก็บไว้ เกิดใหม่หน่อย ไงช่องช่องผมจะมีเล่นเกมงูนะครับแล้วก็จะมีแนะนำการหารายได้นะฮะแนะนำการหารายได้จากจากแอปพลิเคชันนะครับเพื่อผมก็พอได้ดูอยู่บ้างนะฮะว่าอันไหนมันทำได้บางอันมันทำได้จริงๆก็มีนะครับ ได้เงินแลกมาซื้อของแลกถอนมาได้จริงๆก็มีนะครับ เอาผมเอียง สักครู่นะครับหน้าจอหาย อ่ะโอเคครับมาแล้ว งูเฟรนช์ฟรายสุดน่ารักของเรา อืมผมมันแหลกเลย ฉันรักเธอ เธอไป เอ้ยโอ้โหคนนี้เก่งมากเลยครับ <laughs> ผมอ่อนเอง โอ้โห ขออีกสักตาหนึ่งนะครับ เมื่อกี้ผมก็เหม่อลอยเหม่อลอยไปหน่อย เอ้าทำไมผมได้อะครับอันนี้คืออะไรเนี่ย โอ้ผมได้ตัวนี้ไม่เท่เลยอะครับ แต่ก็ยังดีเขาให้มาเนื่องจากอะไรก็ไม่รู้ ผมชอบเฟรนช์ฟรายมากกว่า ไปครับ ขออีกสักตาหนึ่งแล้วกันนะ โอ้ เมื่อกี้มัน เมื่อกี้เราได้มากี่ตัว โอ้ นี่เราได้หมดเลยเหรอครับเนี่ย โอ้ ทำไมเขาให้เราเยอะจัง จากที่มีอยู่สองตัวเองนะผมเนี่ย เออ ตัวนี้แล้วกันเนาะ เท่ดี ไป ได้เยอะแต่ว่าก็ยังไม่เก่งเหมือนเดิมนะครับ โอ้โห เขาจะซิ่งไปไหนครับเนี่ย เฮ้ย นี่เขามีลูกน้องเขาด้วยเหรอครับ เยอะแยะไปหมดเลย อ๋อ เขาแบบเป็นเพื่อนกันอย่างเงี้ยเหรอ อ๋อ แบบเป็นเพื่อนเข้ามาเล่นด้วยกัน เออ ดีจัง เกมนี้เล่นต้องเป็นเพื่อน มีเพื่อนใช่ไหม อืม ไปครับ เราก็เล่นของเราไปเรื่อยๆ เล่นเพราะว่ามันสนุกนะครับ มันต้องซิ่ง เฮ้ย ตัวตัวใหญ่ มันต้องเล่นยังไงครับ ดึบดึบดึบไปเรื่อยๆ สังหารกบฏแล้วรับรางวัล โอ้โห มันมีกบฏด้วย ทำไมไปว่าเป็นกบฏอ่ะ กบฏยังไงอะครับ กบฏยังไงวะ ไอ้ตัวนี้ก็เท่ดีนะ ใส่หมวกด้วย นอนผี แปดร้อยเจ็ดสิบกว่าแต้มนะครับ นี่ผมอยากไปดูหนอนมงกุฎแดงอะหนอนกบฏอะเขาทำอะไรกันฮะ ไม่รู้จะไปถึงหรือเปล่านะจะไปดูกันดีกว่า อุ้ยเต่าทองที่ตัวเริ่มเลย โอ้โหหนอนสวยจังงูสวยจัง ทำอะไรครับ เขาจะเล่นผมใช่ไหมเนี่ย เกือบชน อ๋อมีคนขอเป็นเพื่อนด้วย อ๋ออยู่ตรงน้ำนะมันจะปูดปาดใช่ไหม อยู่ตรงน้ำพอฆ่าได้ อยู่ตรงน้ำก็ได้ครับ โอ้ สามมงกุฎ ผมอยากลองสู้กับเขาอะไม่รู้จะสู้ได้หรือเปล่านะ เข้าลงน้ำกันแล้วกัน โอเคผมก็โตขึ้นมานิดนึงแล้วเนาะนี่อยู่ในน้ำก็ดีนะครับอยู่ในน้ำก่อนเฮ้ยไม่เห็น โอ้หนอนหนอนหนอนตัวนี้ผมมองไม่เห็นนะครับแต่ขอใช้ชีวิตหน่อยแล้วกัน เออ นานๆทีจะได้เล่นสักสักนานๆนานๆหน่อยนะฮะ <laughs> เกมอะไรเนี่ยน่ารักจัง เกมอะไรวะ เหมือนเกมเต้นเลย อ๋อ Idol Party หมดไวแล้วครับผม ตรงนี้มีมงกุฎตัวใหญ่ด้วยโหตั้งยี่สิบเก้ามงกุฎนะทุกคน โคตรน่าเล่นเลย โหเขาถ้าเล่นได้ขนาดนี้เลยครับเนี่ย ผมนิ้วผมหลุดจอไปแล้วเมื่อกี้ <laughs> โอ้ยโอเค เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวขอตัวก่อนแล้วกันนะโอ้ยปวดตาแล้วเล่นได้แป๊บเดียว เดี๋ยวเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าครับนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเออเก็บไว้ดูนะครับสวัสดีครับกดติดตามผมด้วยนะ